แล้วส้มจะเอาให้ดูนะคะ ว่ามันใหญ่มากๆเลย โอ้โห ย่า ดูนะคะ
ไปต้มแล้วนะคะ แล้วก็เอามาตากแบบนี้นะคะ สีส้มเป็นตัวผู้นะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ แล้วก็สีเหลืองเป็นตัวเมียนะคะ
ดังมาก สวัสดีค่ะทุกคนพบกับส้มในช่องแม่บ้านแคลิฟอร์เนียนะคะ ในวิดีโอนี้ส้มก็พา พี่ พี่เอมี่กับพี่มารีมาเอาหอยนะคะพ้นสะออนหลายเนาะว่าหอยบักย่างหลายเลยนะคะ ไปเบิ้งไปเบิ้งไปเบิ้งเพื่อนเอาหอยเนาะ ดูสิคะทุกคนมีแต่หอยหอยเต็มไปหมดเลยนะคะ มองจากตรงนี้ไปเนาะ หอยแมลงภู่นะคะเต็มไปหมดเลยตรงโขดหิน ดูนะคะ ตอนนี้พี่เอมมี่เขาสะออนหอยนะคะ ดูสิหอยใหญ่มากๆเลย น้ำเด้ออีแม่ระวังน้ำเด้อระวังหอยนี่แหละอุ้ยล่ะหอดกระบยานน้ำเด้อพี่น้องเด้อสะออนหอยมาที่ไหน เราสะออนหอยแมลงภู่นะคะ วันนี้ส้มพาทุกคนมาเอาหอยแมลงภู่เนาะตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย แล้วส้มจะเอาให้ดูนะคะ ว่ามันใหญ่มากๆเลย โอ้โหเห็นบ่ใหญ่มากๆเลย ใหญ่เลย แล้วพี่เอมี่กับพี่มารีเขาก็สะออนหอยนะคะ ก็คือเป็นตับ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 เลยนะคะเขาก็เลยดีใจเนาะ ตัวเล็กมันอร่อยนะคะ แต่ตัวแต่ตัวใหญ่ อย่า วอเช้าวอเช้า นี่เลยค่ะ เอามือดึงเอาก็ได้นะคะ ดึงเอาตรงนี้เลย นี่เลย ดึงเอาได้เลยนะคะ ตรงนี้เลย นี่เต็มไปหมดเลยพืชเลยนะคะ ว้าว ระวังน้ำด้วยเนาะ ว้าว พากันสะอ่อนหอยบ่ย่านหดน้ำเด้อพี่น้องเด้อบัดทีเนี่ย นู่นเลย ฝรั่งไม่ค่อยเอานะคะฝรั่งก็เดินผ่านไปผ่านมา ก็ไม่เอาหอยตรงนี้นะคะ มันมันเยอะนะ อันนี้ก็จะเป็นโจเซฟนะคะ แฟนแฟนของพี่เอมี่เนาะเขาก็มากับเราเขาขับรถมาให้เรานะคะ <laughs> ดูฝรั่งมาช่วยเมียเอาหอยด้วย <laughs> หอยเยอะมากๆเลยดำจุ๊บกลุ่มเลยนะคะ ตรงนี้เลย <laughs>
Big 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 โอ้ไม่ใช่
big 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 mussel เห็นไหมคะทุกคน คือหอยเยอะมากเลย ดูสิพี่มารีดีใจมากเลยค่ะ มาเอาหอย My God สันว่า ไอ้เบิ้งตัวบักย่างไงอยู่ตรงนั้นน่ะ เนี่ยไอ้แทนบอกว่าเอาเอาอันก้อนเดียวก็พอแล้วว่าสั่นว่า เห็นบ่ อุ้ยถุงมือใส่ยังคักเลย มาเลยมาเลย
ขวดเดียวนี่เราจบเลยคืนนี้กินไม่หมดแล้ว
คืนนี้กินไม่หมดแล้วกินสามปีก็ไม่หมดได้โขดนั้นไป ดูสิคะมีแต่รุ่นปู่ทั้งนั้นเลยหอยแมลงภู่
โอ้ยอันนี้เอาง่ายมากเลยส้ม
ก็บอกแล้วว่าพอได้เอาอันนึงแล้วมันเอาง่ายค่ะ เด็กน้อยโอเคอยู่เขาเล่นดินทรายเขาเล่นดินโอเคอยู่ นี่เลยนะคะถุงมืออยู่ในกระเป๋าไม่ได้เอาถุงมือมา ส้มไปเอาหอยมา ไม่ถึงสิบห้านาทีนะคะคือได้เยอะมากดูสิตัวหนึ่งอย่างใหญ่เลยนะคะ <laughs> ใหญ่มากๆเลยบังเด็กได้เลย <laughs> นี่เลยค่ะหอยก็คือเต็มไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยวส้มจะพาไปดูตรงนี้ตรงที่ที่ส้มเอานะคะก็จะอยู่ตรงนี้มีปลาดาวเยอะเต็มไปหมดเลย บางครั้งก็น่ากลัวนะคะคือแบบว่าเยอะมากนะคะปลาดาวเห็นปะ ว้าว นี่เลยค่ะ Look at see you see starfish we have to be careful okay? <laughs>
Starfish, I never seen them.
ว้าวลูกของลูกของพี่แทนไม่กลัวเลยเขาจับด้วยค่ะ ว้าวเขาจับปลาดาวด้วยส้มยังไม่กล้าจับปลาดาวเลยน้องกล้าจับปลาดาว Yeah ดูนะคะ Look at me, Abby. Amy. Amy or Abby again. Let's see this one. This one is Abby. That one is Abby and this one is Amy. Wow ดูสิคะ <laughs> ตัวใหญ่มาก You get any? ไอแทนก็เป็นห่วงลูกนะคะมาเอาหอยแต่เป็นห่วงลูก
มันเยอะมาก
<laughs>
หมดแล้วมีแต่ตัวใหญ่ๆ
เยอะมากๆเลยไอ้แทนอยู่กับดงหอยดงเดียวเลยนะคะ
ดูหอยดงเดียวไม่ไปไหนเลยครับตอนนี้
เมาหอยเลย
มาหอยแล้วดิดูดิมาดูดิ มีแต่ตัวใหญ่ๆ
ไอ้แทนเอาอยู่กับเมาหอยดงเดียวเลย
ตอนนี้ก็ตัดภาพมาตอนถึงบ้านแล้วนะคะ ทุกคนแยกย้ายกันกลับบ้านเนาะส้มก็ได้หอยมานะคะ แล้วก็บางอย่างก็เอาบางส่วนก็เอาไปต้มแล้วนะคะ แล้วก็เอามาตากแบบนี้นะคะ ตากเอ่อเอ่ออบแห้งนะคะ แล้วก็บางส่วนก็ต้มแล้วทำความสะอาด แล้วก็เอาไปใส่ช่องช่องแข็งไว้เนาะ freezer ไว้นะคะ ส่วนยังมี หลายตัว ยังอีกเหลืออีกอยู่นะคะ ที่ยังสดอยู่นะคะ เดี๋ยววันนี้ส้มจะเอามาผัดใบโหระพานะคะ หอยอันนี้นะคะ ถ้าเราเอาใส่ไว้ในตู้เย็นเราก็เก็บได้เป็นอาทิตย์เลยนะคะ ที่มันจะไม่ตายนะคะ เป็นอาทิตย์เลยเนาะ เดี๋ยววันนี้เรามาผัดใบโหระพากินกันนะคะ น่าจะอร่อยเนาะ ตอนนี้หอยก็ต้มสุกแล้วนะคะ <laughs> มันอ้าปากแล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็มาแกะดูกัน ส้มต้มมันสุกเกินไปนะคะ ทุกคนดูสิมันก็เลยตัวเล็กเนาะ <laughs> นี่เลยค่ะ เอาเอาเปลือกมันออกนะคะ ทำแล้วก็เอาไปทำความสะอาดนะคะ นี่เลย แล้วก็ นี่ไง ในวิดีโอก่อนนะคะ ส้มก็ ถามไปว่าทำไม หอยบางตัวมันเป็นสีหรือส้ม บางตัวมันเป็นสีไอสีเหลืองนะคะ มีแฟนเพจหลายท่านตอบมาว่าสีส้มเป็นตัวผู้นะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ แล้วก็สีเหลืองเป็นตัวเมียนะคะ อันนี้จริงหรือเปล่านะคะ ก็ไม่รู้เลยนะคะ ส้มแกะออกมาแล้วมันเป็นแบบนี้เนาะ อะไรตัวนี้ตัวใหญ่ แกะยากหน่อย ตัวนี้ตัวสีอะไรเอ่ย อ๋อแกะยาก โอเค ตัวนี้สีส้มนะคะ นี่เลยสีส้ม ตัวนี้ไม่ค่อยสุกเท่าไหร่นัก ติดเปลือกเลย อืม หอมกลิ่นทะเลเลยนะคะ ตัวนี้สีเหลือง นี่นะคะ พริกอันนี้นะคะ เป็นพริกที่มาจากช่องแช่แข็งนะคะ เพราะว่า หน้าร้อนส้มจะปลูกไว้เยอะๆนะคะ เพราะว่าหน้าหนาวมันมันตายหมดนะคะ ก็เลยปลูกไว้เยอะๆเลย แล้วก็เอาไปเวลาจะกินเราก็เอามาจากช่องแช่แข็งนะคะ หอยอันนี้ก็จะเป็นหอยที่อยู่ในช่องแช่แข็งนะคะ แล้วก็หอยสดนะคะ รวมกันเลยเนาะ <laughs> โอเค กระทะร้อนแล้วใส่น้ำมัน มีน้ำอยู่ในกระทะใส่น้ำมันลงไปนะคะ ถึงเวลากินข้าวแล้วเนาะ อันนี้ข้าวเช้ากับข้าวเที่ยงด้วยกันเลยนะคะ กินแล้วก็ไปทำงานนะคะ กินชิมก่อน อืม อร่อย ใส่ใบโหระพาเยอะมาก ชอบนะคะ วันนี้ลมแรงมากๆเลย โอ้เป็นยังไงบ้างคะทุกคน ส้มก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับการไปหาหอยแมลงภู่แล้วก็เอามันมาทำอาหารกับส้มเนาะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ส้มทำวิดีโอนะคะ ถ่ายทำตัดต่อวิดีโอต่อไปนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ วิดีโอหน้าเนาะ สวัสดีค่ะ